ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมพบกับแก้วซื้อผ้าดิบครับผมทำไมไม่ซื้อผ้าสุกมาเนี่ย จะได้กินเลยปัดโธ่ ไม่ใช่ละ แก้วซื้อผ้าดิบมาครับผมมาทำอะไรเนาะผ้าดิบนี่เนาะ6 เมตรครับผม ตัดไปทำผ้าเช็ดรถครับผมรถนี้น่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม เมตรนะครับผม แบ่งผ้าดิบที่เหลือ ผืนละ13 ส่วน 20 เมตรครับมันเหลือเท่าไหร่แบ่งเท่านี้เลยครับ เพื่อนำไปใช้ในห้องครัว แก้วจะได้ผ้าดิบไปใช้ในห้องครัวกี่ผืน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแก้วจะได้ผ้าดิบไปใช้ในครัวกี่ผืนครับผม นี่ครับผมคือคำถามครับผม สิ่งที่โจทย์ถาม โอเคนะครับผม มาดูข้อ2ครับผมโจทย์กำหนดอะไรมาให้แน่นอนครับผมทั้งหมดนี่แหละครับนอกจากคำถาม มาดูครับ ตัวไหนไม่ใช่คำถามครับผม นี่แหละครับผมลากยาวมาเลยครับผมลากยาวมา ถึงนี่ครับผม นี่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับผมโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ก็แก้วซื้อผ้าดิบ นะ ผ้าดิบมา6 เมตรตัดไปทำผ้าเช็ดรถ4 ส่วน 5 เมตรแบ่งผ้าดิบที่เหลือผืนละเศษ13 ส่วน 20 เมตรเพื่อนำไปใช้ในห้องครัวนี่ก็คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ครับผม เราก็ลอกลงไปเลยนะครับผม เราไม่ลอกลงตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเรามีตัวหนังสือลอกอยู่แล้วหาคำตอบได้อย่างไรนะครับก็แก้วซื้อผ้าโอ้ มันจะออกสำเนียงแบบนี้นะครับมันดึกแล้วเนี่ย แก้วเหลือผ้าดิบ ไปใช้ในครัว อ๋อแก้วเหลือผ้าดิบไปใช้ในครัวเท่าไหร่ ก็แน่นอนครับผม เอา6ตั้ง6นี้มาจากไหนก็ แก้วนะซื้อผ้าดิบมา6 เมตร เอาไปทำอะไรนี่ ผ้าเช็ดรถเนี่ย ที่เหลือก็เอาไปใช้ในครัว ก็เลยเอาไปลบ4 ส่วน 5 เมตรนะครับผม ก็จะได้26 ส่วน 5 หรือ5 เศษ 1 ส่วน 5 เมตรนั่นเองครับผม โอเคนะครับผมอันนี้จะไปอย่างรวดเร็วอยู่นะ แก้วตัดผ้าดิบที่เหลือไปใช้ในครัวได้กี่ผืนนี่คือคำตอบแล้วทีนี้ เราจะมาหาคำตอบแล้ว ก็ผ้าดิบที่เหลือนั่นก็คือเท่าไหร่5 เศษ 1 ส่วน 5 เมตรใช่ไหม แล้วมาแบ่งมาตัด แบ่งตัดผ้าดิบที่เหลือผืนละเท่าไหร่นี่เราจะแบ่งไปเท่านี้ แบ่งให้เท่าๆกันก็คือเท่าๆกันในที่นี้ก็หมายถึง13 ส่วน 20 เมตรนะครับผม โอเคก็คือการหารนั่นเอง แก้วจะเหลือผ้าดิบเหลือใช้เท่าไหร่ ก็แบบนี้ครับผม5เศษ1ส่วน5หาร13ส่วน20ผืนครับผม หาคำตอบได้อย่างไรก็เรามาหากันเลยครับผม ตัวนี้ลบนะครับข้างบน โอเคนะครับผมข้างบน ใช้เวลาเขียนประมาณ3ชั่วโมงครับผม <laughs> 4ข้อ เรามาดูกันเลยครับผม5เศษ1ส่วน5หารด้วย13ส่วน20เท่ากับ แน่นอนครับ5เศษ1ส่วน5ทำให้เป็นเศษเกินได้26ส่วน5เครื่องหมายหารยังคงเหมือนเดิมนะครับผม13ส่วน20ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ทีนี้ เท่ากับตัวตั้งยังคงเหมือนเดิมครับ26ส่วน5เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษหรือเรียกว่าส่วนกลับนั่นเองก็กลายเป็น20ส่วน13นำแม่5มาตัดทอน5 1 5 5 4 20นำแม่13มาตัดทอน13 1 13 13 2เป็น26ก็จะเหลือแต่ข้างบนคูณกันก็คือ2คูณ4หรือ4คูณ2ได้เท่ากับ8ต่อ8ผืนครับผม สรุปคำตอบได้ยังไงแก้วจะเหลือผ้าดิบที่ใช้ โอ้ย แก้วจะได้ผ้าดิบที่เหลือใช้ ในครัวทั้งหมด8ผืนครับผม โอเคนะครับผม8ผืนครับผม ตรวจคำตอบนะครับผม เนื่องจาก แก้วได้ใช้ผ้าดิบที่เหลือที่ใช้ในครัวโอ้ย ผมเบลอแล้วครับช่วงนี้ เบลอแล้วช่วงนี้ มีคนมากวนครับช่วงนี้ใกล้เสร็จแล้วครับผมใกล้เสร็จแล้ว เนื่องจากแก้วได้นะครับ ผ้าดิบที่เหลือใช้ในครัว8ผืน คือได้8ผืนคำตอบของเรานั่นเองครับผม แต่ละผืนยาวเท่านี้ครับผม ก็จะได้ผ้าที่เหลือใช้ทั้งหมดนะผม จะได้ผ้าที่เหลือใช้ทั้งหมดในครัวนั่นแหละครับผม ก็คือ8คูณกับ13ส่วน20นะครับผม
เน้นเน้นเน้น
ก็เอาแม่อะไรมาหารครับผมเอาแม่4 4 5 20 4 2เป็น8ก็จะได้2คูณกันกับ13ส่วนด้วย5ครับผม2คูณ13ก็ได้26ครับผมส่วน5ส่วนผ้าที่เหลือใช้คือเท่าไหร่ครับผม ผ้าที่เหลือใช้ก็ 5 เศษ1ส่วน5เมตร นะครับผม ทีนี้ ผ้าที่เหลือใช้นะครับผม ตัดไปทำผ้าเช็ดรถ4ส่วน5เมตร ตัดไปทำผ้าเช็ดรถ4ส่วน5เมตร จะได้ แก้ว ซื้อผ้าดิบมา จะรู้แล้วผ้าดิบมาเท่าไหร่ละ เพราะว่าส่วนหนึ่งเอาไปใช้ทำครัวอีกส่วนหนึ่งเอาไปใช้ผ้าเช็ดรถ เอาสองสิ่งนี้มาบวกกันครับทีนี้5เศษ1ส่วน5บวกกับเศษ4ส่วน5ได้เท่ากับ6ครับผม6เมตรสอดคล้องกับโจทย์ไหมสอดคล้องกับโจทย์ครับ เพราะแก้วซื้อผ้าดิบเอารถเอา ซื้อผ้าดิบมา ซื้อผ้าดิบมา6เมตร8ผืนจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้มครับผม โอเคนะครับผม ดังนั้น8ผืนจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมคนมากวนและชนี้อย่าลืมกดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับสวัสดีครับผม